สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคนนอกผู้มาเยือนกันอีกเช่นเคยนะครับผม วันนี้ผมก็มีสมาชิกคันใหม่นะครับไว้เพื่อที่จะไว้เดินทางเก็บภาพบรรยากาศให้ทุกคนได้รับชมกันในช่องเหมือนที่เคยทำมาเมื่อก่อนนะทุกคนนี่ก็เป็นเจ้า Forza สามห้าศูนย์นะครับผม นี่ก็เป็นเจ้า New Forza สามห้าศูนย์ สองพันยี่สิบสาม ตัวรถซิงค์นะทุกคนเป็นตัวท็อปสุดของ Forza ในปีนี้นะทุกคน เป็นรถ automatic คันแรกนะครับที่ผมใช้อยู่นะที่ได้ใช้นะทุกคน ปกติผมก็ใช้เจ้าฟีโน่นะขี่ไปเที่ยวหรือว่าขี่ในชีวิตประจำวันแถวบ้านนะครับผมก็เลยอยากจะลองใช้สกูตเตอร์ที่มันมีซีซีที่เยอะขึ้นมาอีกสักนิดนึงนะครับว่ามันจะเป็น feeling เป็นยังไงบ้างนะทุกคนสำหรับเจ้า Forza สามห้าศูนย์คันนี้นะครับผมก็ผมจองตั้งแต่สงกรานต์เลยนะทุกคนจองตั้งแต่สงกรานต์เพิ่งจะ ได้รับรถมาเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานี่เองนะทุกคน ผมจองที่ร้านเดิมนะเป็นเวลาสามเดือนนะทีนี้ รถค่อนข้างหายากนะครับสีนี้เป็นค่อนข้างหายากแล้วก็เป็นที่ต้องการของที่ท้องตลาดที่ทุกคน อย่างที่คนที่เขาเล่น Forza เขาก็น่าจะรู้กันอยู่นะครับว่าสีนี้เป็นสีที่หายากมากเลยนะทุกคน ผมก็รออยู่นะครับผมรอประมาณสามเดือนก็ไม่ได้รถสักทีนะเผอิญมีน้องคนหนึ่งนะครับแนะนำมานะว่ามีรถอยู่เลยนะครับมีอยู่ร้านหนึ่งแถว Honda Big Wing บางบอนนะที่นั่นก็มีรถเลยนะครับน้องเขาก็ผ่านไปพอดีเห็นก็เลยเข้าไปถามให้ผมก็เลยโทรเข้าไปจองก็ทำเรื่องวันนั้นแล้วก็รับรถวันนั้นเลยนะทุกคนไม่ต้องรอเลยนะครับผมก็ถือว่าเป็นโชคดีของผมด้วยนะที่ไม่ได้รอนานนะครับผม สำหรับ feeling การขี่นะผมก็ได้ทำคลิปวิดีโอไว้แล้วนะผมตั้งแต่วันแรกที่ผมรับรถมาเลยนะครับผมให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับว่า feeling การขี่ครั้งแรกในการขี่สกูตเตอร์ big ถือว่าเป็น big scooter เนาะเพราะว่ามันก็สามร้อยห้าสิบซีซีแล้วนะเกือบจะ เป็นบิ๊กไบค์แล้วนะบิ๊กไบค์ก็เริ่มตั้งแต่สี่ร้อยนะแต่ว่าอันนี้เป็น big scooter ก็สามร้อยห้าสิบนะครับผมทุกคน เดี๋ยวจะให้ทุกคนดูนะครับว่า feeling การขี่มันเป็นยังไงนะผมส่วนรูปลักษณ์ภายนอกตัวนี้นะก็สวยงามนะทุกคนสีเทาแลมโบนะครับผมเป็นระบบ เอส พี พัดนะทุกคน มีโช้คหน้า แบบ telescopic ธรรมดานะแล้วก็เป็น เอ บี เอส หน้าหลังนะทุกคนแล้วก็มีระบบ traction control นะผมส่วนหน้าเรือนไมล์ก็สวยงามนะทุกคนสวยงาม นี่ครับก็เป็นอารมณ์แบบคล้ายๆรถยนต์เลยนะทุกคน ไปเดี๋ยวเราไปลองดูชมคลิป feeling การขี่ครั้งแรกของผมนะว่ามันเป็นยังไงนะทุกคน สวัสดีครับท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคนนอกผู้มาเยือนกันอีกเช่นเคยนะครับผม วันนี้ผมก็ไม่ได้ไปออกทริปนะ ก็จะมา ทดลองรถแล้วก็มาพูดถึง feeling การขับขี่ Forza สามห้าศูนย์ ตัว สองพันยี่สิบสาม นะครับผม เป็นตัวนี้เป็นตัวโรซิงนะทุกคนตัว อาร์ เอส นะ feeling การขับขี่ครั้งแรกนะที่ผมได้สัมผัสนะ เพราะว่าผมเพิ่งไปรับรถมาวันนี้เองนะทุกคน ผมรู้สึกว่า โช้คโช้คจะแข็งนะ แข็งทั้งคู่นะ ไม่ว่าจะเป็นข้างหน้าหรือข้างหลังนะ มันแบบหรือผมอาจหรือมันเป็นปกติของออโต้อย่างนี้อยู่แล้วผมอันนี้ผมไม่แน่ใจนะ แต่ผมเมื่อคันจากคันที่ผมขี่เปรียบเทียบจากคันที่ผมขี่เนาะผมใช้ ที อาร์ เค ห้าศูนย์สองเนาะ มันเหมือนเหมือนมันจะนิ่มกว่านี้นะผมว่านะทุกคน เรียกว่าหรือว่ามันเป็นบุคลิกของรถสายพานที่มันจะต้องเป็นอย่างนี้ อันนี้ผมไม่แน่ใจนะแต่ผมความรู้สึกผมว่ามัน มันไม่ค่อยนิ่มเท่าที่ควรนะเวลาเจอแบบทางที่มันขรุขระนี่มันก็จะสะท้านมากสั่นกระแทกมากเลยนะทุกคน หรือว่าต้องไปเปลี่ยนโช้คอย่างที่พี่ๆช่อง YouTube หลายท่านได้รีวิวไว้นะที่เป็นโช้คหลังแต่ผมรู้สึกว่าโช้คหน้าก็เป็นนะ ไม่ได้เป็นแต่โช้คหลังนะทุกคนตึงตึงเลยนะเวลาเดินแบบเจอทางแบบไม่เรียบนะมันทำให้เราไม่มั่นใจนะทุกคน สำหรับอัตราเร่งนะผมแรงต้นแรงผมว่าใช้ได้เลยนะแรงบิดแรงต้นนี่ใช้ได้เลยสำหรับ ในคลาสสามร้อยห้าสิบนะ เวลาออกตัวบิดปูดปูดนี่ผมว่าพุ่งดีนะทุกคนพุ่งดีไฟก็ส่วนไฟหน้าก็ ก็สว่างไหมก็ผมว่ามัน ก็สว่างอยู่นะแต่ก็ไม่ถือว่าสว่างอะไรมากนะทุกคนเป็นไฟ แอล อี ดี ขาวธรรมดานะ ไม่ไม่ถือว่าสว่างแบบโอ้แบบว้าวอะไรอย่างงี้นะผมว่าสว่างปกตินะ แอล อี ดี นะทุกคนการเข้าโค้งนะเข้าโค้ง ก็ทำได้ ถือว่าโอเคอยู่นะครับไม่รู้สึกหวาดเสียวไม่รู้สึกไม่รู้สึกแบบว่าเออเสียวนะเวลาเข้าโค้งนะ หรือว่าผมอาจจะยังไม่ชินกับรถออโต้อย่างนี้ด้วยหรือเปล่าอันนี้ผมก็คิดว่าน่าจะยังไม่ชินด้วยละส่วนหนึ่งนะทุกคน ส่วนการบิดเร่งนะช่วงรอบรอบต้นรอบกลางก็ถือว่า โอเคอยู่นะ รอบต้นรอบกลางแต่ปลายเมื่อกี้เมื่อกี้ผมจากที่ผมลองดูก็ร้อยห้าสิบห้านะทุกคน น่าจะไหลไปได้อีกผมว่าน่าจะเป็นสุดที่ร้อยหกสิบนะเท่าที่ผมลองนะ นะครับตอนนี้ก็ ความเร็วที่หกสิบนะเดี๋ยวผมจะลองชูดไปสักร้อยยี่แล้วทุกคนมันจะทำได้ดีไหม ไปครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดวินะทุกคน จากหกสิบไปร้อยยี่ใช้เวลาเจ็ดวินะ อืมก็ถือว่าทำได้ดีนะสำหรับเอ่อรถสามร้อยนะในคลาสสามร้อยผมว่าโอเคอยู่นะทุกคน สำหรับความเร็วนะครับว่าเหมาะเอามาเดินทางไกลแบบท่องเที่ยวต่างจังหวัดนี่ผมว่าเหลือนะพอพอเหลือๆครับผมเอาอยู่นะสำหรับเจ้า Forza คันนี้นะ เออดีนะขี่มัน มันสบายนะไม่ได้ความสบาย feeling การนั่งท่าทางการนั่งมันก็ ผมว่ามันมันพอดีนะ ไม่แฮนด์มันก็ไม่นี่เกินไปนะแบบท่านั่งท่าอะไรมันเหมาะเจาะจริงๆแล้วทุกคน โดยรวมถือว่าผมว่าดีเลยนะท่านั่งสำหรับท่านั่งนะ ชิวหน้าก็ปรับไฟฟ้านะโอ้โหนี่ครับของเล่นนี่ โอ้ลงก็ลมแรงหน่อยนะโอ้ขึ้นหน่อยขึ้นหน่อยโอเคประมาณนี้ทุกคน เออ แล้วเดี๋ยวต่อไปแล้วผมก็จะลองใช้คันนี้วิ่งออกทริปยาวๆดูบ้างนะครับว่าจะเป็นอาการอะไรบ้างไงนะให้เราสังเกตนะทุกคน แต่ตอนนี้เท่าที่ผมลองนี่ผมขอติอยู่อย่างหนึ่งคือมันไม่ค่อยนิ่มนะ ช่วงล่างผมว่ามันไม่ค่อยนิ่มมันออกจะออกแข็งๆนะไม่ว่าจะเป็นข้างหน้าและข้างหลังนะสำหรับเดิมๆผมว่าแข็งหมดเลยแต่ว่าเครื่องยนต์เดิน smooth เรียบดีนะทุกคน เดี๋ยวตอนนี้ผมจะจากร้อยยี่จากร้อยสิบจะไปร้อยสี่นะทุกคนจะใช้เวลากี่วินะร้อยสิบไปร้อยสี่ ไปหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปดวินะจากร้อยสิบไปร้อยสี่ใช้เวลาแปดวินะ อืมก็ถือว่าทำได้ดีนะผมว่านะ แต่ความเร็ว top speed ปลายที่ผมไม่รู้นะไม่แน่ใจว่าจริงๆมันได้เท่าไหร่นะเพราะผมก็ยังใหม่อยู่นะเพิ่งวันแรกนะยังไม่ได้ run-in เลยก็จะขี่ feeling คร่าวๆให้เพื่อนๆได้รับชมประมาณนี้นะสำหรับ Forza สามห้าศูนย์ สองพันยี่สิบสาม ตัว Road Sync นะหรือว่าตัว เอส นั่นเองนะทุกคน สำหรับรถคันนี้นะผมก็ไปจองไว้ที่ร้านร้านหนึ่งนะ ผ่านมาประมาณสามเดือนนะทุกคนผมไม่ได้รถเลยนะโทรไปถามคิวก็ไม่ค่อยลดเลยเท่าเดิมตลอดเลยบางทีวันล่าสุดผมโทรไปถาม ก่อนหน้าเนี้ยบอกมียี่สิบคิว แล้วพอหลังจากนั้นมาอีกอาทิตย์นึงผมโทรไปถามบอกว่าเหลือยี่สิบเอ็ดคิวผมก็ไม่ค่อยไม่ค่อยเข้าใจแล้วเริ่มสงสัยแล้วเอ๊ะทำไมมันคิวมันเพิ่มขึ้นจริงๆมันก็ต้องลดลงใช่ไหมทุกคน ทีนี้ผมก็มีน้องคนนึงนะ เขาก็ไปจอง เอ ดี วี สามห้าศูนย์ไว้เหมือนกันที่ร้านเดียวกับผมน่าจะจองไว้ที่สิบเดือนนะน้องเขาบอกว่าสิบเดือนแล้วยังไม่ได้รถ แต่พอดีน้องเขาเป็นคนที่แบบว่าทำงานแบบต้องเดินทางตลอดนะเขาไปเจออยู่ร้านอยู่แถว บางบอนนะทุกคนเขาก็ ไปเจอรถที่นั่นเขาก็ทักมาบอกผมเมื่อเช้านี่เลยนะบอกว่ามีรถตัวที่ผมต้องการสีที่ผมต้องการเนี่ยตัวรถซิงตัวเนี้ยมีอยู่คันหนึ่ง ผมก็เลยวิ่งไปเลยครับวิ่งไปดู ไปเจอที่ร้านก็เห็นมีจอดอยู่นะ สามสี่คันแต่ว่าไอ้ที่เหลือคือมีเจ้าของกันหมดแล้วมีเหลือคันนี้อยู่คันนึงนะเพิ่งเข้ามาเมื่อเช้าเลยเขาบอก ผมก็เลยตัดสินใจเอาเลยครับจองจองแล้วก็ทำเรื่องสัญญาผ่านก็ใช้เวลารอรถประมาณชั่วโมงกว่าๆนะก็รับรถกลับมาได้เลยนะทุกคนถือว่ารวดเร็วนะครับสำหรับที่นี่ต้องให้เครดิตเขาจริงๆนะ สำหรับอ่าร้านอ่าแถวบางบอนนะเป็นร้านบิ๊กไบค์นะทุกคนเพื่อนๆก็ลองไปหาข้อมูลกันได้นะ อืมขับดีนะ ชอบตรงที่ว่าฟิวฟิวหน้ามันปรับได้นะทุกคน ขึ้นลงได้นะ เวลาเราขี่แบบ แบบไปเที่ยวอย่างเงี้ยเพื่อนเวลาเราขี่ช้าๆแล้วก็เอาชิวลงให้ลมมันพัดผ่านตัวมันก็จะรู้สึกแบบเย็นสบายนะทุกคน เออดีตรงนี้เลยนะครับผม ผมก็เพิ่งจะเคยขับ automatic พี ซี สามร้อยครั้งนี้เป็นครั้งแรกนะ ปกติก็ขี่มาบ้างอยู่นะ แต่ว่าเป็นฟีโน่นะทุกคน มันก็คงจะเปรียบเทียบอะไรกันไม่ได้นะ เพราะว่านั้นมันเป็นรถเล็กอะเนาะ แต่ เบื้องต้นนะที่ผมลองขับดูวันนี้นะ ผมว่าใช้เดินทางไกลเนี่ยน่าจะสบายเลยนะถ้ายืนพื้นร้อยยี่สิบเนี่ย ผมว่าสบายนะทุกคน หรือว่าจะไปสักร้อยสามนี้ก็ยังก็ยังถือว่าสบายอยู่ แต่ร้อยสี่นี่รู้สึกว่าจะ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 ยังไม่พูดดีกว่านะ เพราะว่าผมยังไม่ได้ลองใช้ความเร็วร้อยสี่ยืนพื้นขนาดนั้นนะ เดี๋ยวผมจะต้องทดสอบก่อนนะ แล้วเดี๋ยวค่อยมาพูดให้เพื่อนๆได้รับชมอีกครั้งหนึ่งนะว่า มันจะเป็นยังไงนะทุกคนสำหรับเบื้องต้นนะ feeling ขับขี่ก็จะประมาณนี้นะทุกคน เออแล้วเดี๋ยวยังไงผมมีทริปท่องเที่ยวที่ไหนนะผมก็จะลองจะเจ้าเจ้า Forza สามห้าศูนย์คันนี้ออกทริปดูบ้างนะ ว่า feeling การขับขี่จะเป็นยังไงบ้าง แล้วเดี๋ยวมาเล่าสู่กันฟังใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับผม ครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็มีเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมไว้ปิดคลิปไว้ก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในทริปต่อๆไปนะครับ สวัสดีครับผม ครับผมก็จะประมาณนี้นะ feeling การขี่ครั้งแรกของผมนะ ครับผมก็เดี๋ยวยังไงผมมีทริปท่องเที่ยวที่ไหนยังไงก็จะลองใช้คันนี้นะ ลองไปขี่ดูบ้างนะครับเป็นระยะทางไกลๆว่ามันจะเป็นยังไงนะ มีจุดอะไรให้เราสังเกตบ้างได้บ้างนะทุกคน สำหรับคลิปนี้ผมก็คงต้องขอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะครับผม สวัสดีครับ